หนึ่งสายที่จะมาระเบิดอารมณ์โกรธเกลียดกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ทีครับ
คุณทีเล่ามาสิคะมีอะไร
คืออันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกนิดนึงนะครับคือฝั่งตรงข้ามของบ้านเลยครับ
อืม
คือบ้านผมมาเลี้ยงสุนัขไว้แล้วคราวนี้คือเหมือนว่าทราบแล้วแหละว่าบ้านคือเขาเป็นผู้สูงอายุนิดนึง
ค่ะ
แล้วเขาเหมือนว่าแบบสไตล์ว่าก็สไตล์อยู่มานานเนาะเขาก็เลยคิดว่าจะทำอะไรก็ได้เหมือนแบบไม่ค่อยมีความเกรงใจ คือบ้านผมมันจะเป็นแนวประมาณว่าทำรั้วคลาสสิกนิดนึงคือมันจะรั้วสูงแค่อกแต่นอกนั้นขึ้นไปจะเป็นแบบว่าเป็นโครงเหล็กสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะสามารถแบบ มองเข้ามาหรือทำอะไรก็ได้ และคราวนี้ปัญหาคือเหมือนว่าเขาก็เกรงใจครับชอบเอาอาหารมาเทให้หมาผมซึ่งความจริงมันไม่ถูกซึ่งแบบ หมาผมให้อาหารเม็ดว่าดูแลสุขภาพดีมากเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมก็แบบพยายามบอกแล้วว่าเอออย่านะ
อืม
คราวนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันว่าแบบขว้างหมาอะไรหมาซึ่งแบบเป็นพฤติกรรมแปลกๆคือผมรู้ว่าเขามีปัญหาก็คุยแล้วอะไรแล้วเขาก็พอจะเลิกทำนะครับแต่มันก็ยังมีพฤติกรรมบางพฤติกรรมที่แบบ เป็นแนวความไม่เกรงใจอะซึ่งผมเห็นหน้าแล้วผมขึ้นมากแบบอารมณ์ปื๊ดเลย
อืม ค่ะ
พยายามอยากจะรู้ว่าจะเก็บอารมณ์ยังไงดี
เอาเลยค่ะคุณปูฮะแหม
อืม อืมครับคุณพีสวัสดีครับ จริงๆต้องชื่นชมคุณพีก่อนนะฮะว่าไม่ใช่คนทุกคนที่พอเขาทำอะไรที่เราไม่ชอบแล้วเนี่ยกล้าที่จะเหมือนกับเผชิญหน้าหรือว่าไปบอกเขาตรงๆว่าไม่ชอบขอให้เปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะแล้วก็อีกอย่างคือเห็นว่าเขาคุณพีก็ทำหลายๆอย่างคือไม่ใช่แค่เรื่องของไอ้เทที่เขามาเทแล้วไปบอกเขาแต่ว่าเคยคุยกับเขาแล้วใช่ไหมฮะคือหมายถึงเคยคุยกับเขาหลายครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
ครับประมาณ2 ครั้งครับ
อืมอืมแล้วเขา
ซึ่งประมาณผมบอกครับผม
ต่อเลยค่ะคุณทีค่ะ
อ๋อครับก็คือเหมือนว่าผมบอกว่าแบบเออเนี่ยบอกว่าแบบลุงครับแบบว่าไม่เทเศษอาหารนะครับแบบหมาผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบทำไมล่ะแบบเหมือนไม่สนใจผมก็บอกอ๋อมันเหม็นก็พยายามแบบพูดแบบ soft ๆคือผม soft ไปมากเพราะผมเป็นคนค่อนข้างเกรงใจคน
ค่ะ
แต่เหมือนว่าเหมือนเขารู้ว่าผมเกรงใจฮะ
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบยิ่งไม่แบบยิ่งไม่มีความเกรงใจอะไรเงี้ยด้วยอายุที่ต่างกันด้วยละมั้งครับ
ค่ะ
ผมเลยแบบเอ๊ะจะเก็บอารมณ์ยังไงดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
โอเคได้เลยครับคุณพีถ้ามาถึงจุดนี้นะครับคือคุณพีเนี่ยเข้าใจสองอย่างแรกละคุณพีเข้าใจความจริงละและคุณพีก็เข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวของเขานะครับเพราะว่าคุณพีก็เป็นคนเกรงใจคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ บอกว่าขั้นตอนที่ดีที่สุดคือเอาขั้นตอนที่สามครับก็คือให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็ทำเพื่อตัวเองละฮะทีนี้คือลุงเขาเนี่ยเราไปเปลี่ยนเขาหนึ่งเปลี่ยนยากละเพราะว่าไม้อ่อนดัดง่ายแต่จริงๆไม้แก่ก็แกะสลักได้นะฮะนี่คำพูดของพันโทอานันต์นะฮะ คือจริงๆเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนลุงได้เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้โดยการที่พูดแบบเหมือนกับที่เราเคยทำมาละเพราะว่าก็เห็นแล้วว่าไม่ได้ผลวิธีการรักษาใจให้สงบของคุณพีคืออย่างนี้ครับคือทุกครั้งที่เราเห็นหน้าเขาแล้วเรารู้สึกทุกข์หรือเรารู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยมันคือได้ยินคือแค่แบบเหมือนกับเห็นบ้านเขาก็รู้สึกเกลียดแล้วอะให้คุณพีบอกตลอดเลยว่าอันนั้นแหละคือเขากำลังมาทำร้ายเราคือเรากำลังไม่ใช่แค่ปล่อยให้เขามาเอามีดมาทิ่มแทงใจเรานะ แต่เรากำลังปล่อยให้เขามาทำให้เราทุกข์ ลุงแก่ๆคนหนึ่งครับคุณพีเขาก็มีชีวิตของเขามานานแล้วแล้วไม่รู้ว่าวันใดวันพรุ่งเขาอาจจะหัวใจวายเสียชีวิตหรือป่วยหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
แหมเรามาปล่อยให้เขามาทำให้เราทุกข์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันน่าสงสารตัวเราเองเหมือนกันนะคือผมอยากให้คุณพีเนี่ยลองพลิกแล้วครับเราไม่ต้องไปคิดมากไปคิดสงสารเขามากแล้วนะครับเพราะคุณพีเคยทำแล้วเรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ผลไม่เป็นไรครับกลับมาที่ตัวเองครับกลับมาสงสารตัวเองซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่หลายคนเนี่ยมองข้ามแล้วก็ลืมทำไปนะครับคือยังไงครับคุณพีโดยสรุปก็คืออย่างนี้ทุกครั้งที่คุณพีรู้สึกทุกข์เพราะเขาเจ็บปวดเพราะเขารู้สึกเกลียดเขาเนี่ยให้คุณพีกลับมาดูที่ตัวเองครับว่าเรารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกเกลียดเขาแค่ไหนรู้สึกโกรธเขาแค่ไหนรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแย่แค่ไหนแล้วเปลี่ยนเลยครับแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาบอกว่าไม่เป็นไรลุงคือผมไม่รู้หรอกว่าลุงมีปัญหาอะไรในชีวิตแต่ผมจะไม่เอาปัญหาชีวิตลุงมาเป็นปัญหาผมถ้าลุงจะปาเข้าของลุงจะเอาของเทใส่หมาโวยวายนะเป็นเรื่องของลุงปัญหาไหนแก้ได้ผมจะแก้แล้วผมจะแก้เพื่อตัวผมไม่ใช่แก้เพื่อลุงแล้วเมื่อผมรู้สึกดีขึ้นผมจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นไม่แน่นะลุงก็อาจจะได้สิ่งดีๆจากชีวิตผมไปได้ความเมตตาจากผมแล้วก็ทำให้ชีวิตของลุงเนี่ยตายตาหลับหรือชีวิตดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่อันนี้พอช่วยได้ไหมครับคุณพี
อืมครับผม
แต่คุณครูแอบถามนิดนึงถามแทนคุณพีแล้วก็ผู้ที่เลี้ยงสุนัขคือบางทีอาหารที่เขาเอามาให้เนี่ย
เหมือนประมาณว่ามือครับ ครับ
มันก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีเจตนาดีใจดีเนาะคือไม่ตาแต่บางทีอาหารที่ให้แล้วเรา
ครับ ครับ ใช่
train ด้วยการให้กินอาหารสัตว์เนี่ย มันก็อาจจะทำให้น้องหมาแบบว่าจูดูสได้นะคะ หรือเราก็ไม่รู้ว่าวันดีวันไหนเกิดเขาแบบหมั่นไส้แบบสั่งนู่นสั่งนี่นักเดี๋ยวเกิดแบบใส่ยาหรืออะไรอย่างนี้มาอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาแบบปกป้องน้องหมาเราได้อย่างไรล่ะคะ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยก็เลยเนี่ยครับอยากจะบอกคุณพีนะว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วผมว่าการแตกหักกับคนที่อยู่ตรงข้ามบ้านเราไม่ใช่สิ่งที่ดีคือคุณพีหรือว่าหลายท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เดินไปบอกเลยว่าลุงถ้าลุงจะทำแบบนี้นะเรามาตีกันดีกว่าหรือแบบเฮ้ยเดี๋ยวแจ้งตำรวจดีกว่าหรือลุงย้ายบ้านดีกว่าคือจะทำก็ได้นะคือผมไม่ได้ห้ามคือถ้าคุณพีคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมลองดูก็ได้นะครับแต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำก็นี่เลยผมอยากจะบอกว่าเพราะว่าเขาอยู่ใกล้เราคือการที่เขาจะมาทำอะไรไม่ดีหรือว่าเอาอะไรมาเนาะว่ามาให้หมาเราหรือว่ามาทำให้บ้านเราเป็นบ้านที่แย่ลงเนี่ยมันมีสูงแล้วสุดท้ายคนที่ซวยก็คือตัวเราเองสุขภาพจิตเราก็แย่หมาเราก็แย่แล้วเราต้องมานั่งกังวลอีกว่าไอ้ลุงข้างบ้านเราเนี่ยจะมาทำให้บ้านเราเนี่ยมันแย่ไปในทางไหนบ้างคือผมว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะคือการที่เรามาปรับที่ตัวเองทำยังไงก็ได้ให้เรามีภูมิคุ้มกันกับความทุกข์และภูมิคุ้มกันกับความเกลียดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะความเกลียดที่เราจะมีกับคนอื่นเนี่ยมันทำร้ายเรามากกว่าคนอื่นเสมอแต่ถ้าเราอยากจะลองเลือกทางนั้นเราอยากลองดูก็ลองได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะดึงทั้งสองคนทั้งลุงและคุณพีเนี่ยลงเหวไปด้วยกัน
อืมครับเหมือนแก้อย่างยั่งยืนให้แบบอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคุณพีเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะสรุปว่าสิ่งที่คุณพีพูดเนี่ยถูกแล้วครับแก้อย่างยั่งยืนเนี่ยให้เราอยู่สามารถอยู่กับใครเนี่ยโดยที่เราไม่ถูกผลกระทบ อย่างร้ายแรงเนี่ยได้เพราะถึงแม้เพื่อนบ้านใหม่มาถึงแม้คุณพีย้ายบ้านใหม่ไปอาจจะเจอเพื่อนบ้านที่ดีขึ้นแต่ในชีวิตนี้ครับผมสัญญาคุณพีเลยว่ามันก็จะมีสิ่งอื่นแย่ๆอีกอย่างเช่นเจอคนเขานี่เป็นไม่ใช่ตรงกันข้ามบ้านแต่ข้างบ้านหลังบ้านบ้างหรือในที่ทำงานบ้างหรือในครอบครัวบ้างหรือในประเทศในสังคมในโลกในโอ้อะไรก็แล้วแต่หรือคุณพีมีลูกไม่รู้ตอนนี้คุณพีมีลูกหรือยังแต่สมมติพอมีลูกเสร็จเอาลูกแย่ลูกไม่ถูกใจเอาเพื่อนลูกไม่ถูกใจแฟนลูกไม่ถูกใจสรุปนะครับเราจะเจออย่างนี้ตลอดแต่วิธีการปรับคนอื่นที่ดีที่สุดคือปรับให้ใจเราเนี่ยให้สงบนิ่ง โดยทุกสถานการณ์ได้ก่อนถ้าเราทำอย่างนั้นได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าเดิมและเราจะสามารถมีความสุขได้ไม่ว่าจะต้องอยู่กับใคร
ครับผม
ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้คุณพีนะ
อืม
เป็นกำลังใจให้เช่นกันครับ
คะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีคุณครูด้วยนะคะมาคุยกันวันอังคารหน้าค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอุเต้
ค่ะ
ครับสวัส